ในการลงคะแนนครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการลงคะแนนใน สภาวะภายใต้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะซึ่งก็คือเราก็อาจจะเคยเจอกันสภาพสภาพของที่เลือกตั้งหรือเราจะเรียกกันติดปากว่าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงจากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ย เราหน่วยเลือกตั้งเราก็จะเป็นแบบที่คุ้นชินตาอันนึงแต่วันนี้พอเราไปถึงหน่วยเลือกตั้งปุ๊บเราจะพบกับเจ้าหน้าที่อสมนะคะ เจ้าหน้าที่อสมที่จะมาทำหน้าที่ปฏิบัติงานในการคัดกรองหน่วยเลือกตั้งคัดกรองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเรื่องของการช่วยวัดไข้ช่วย ให้แอลกอฮอล์ให้ล้างมือดูแลให้ทุกคนได้ล้างมือก่อนที่จะเข้าในหน่วยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนะคะ สำหรับขั้นตอนเนี่ยก็คือเมื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปที่หน่วยเลือกตั้งแล้วนะคะขั้นตอนแรกก็คือจะต้องไปตรวจสอบรายชื่อตัวเองที่หน้าหน่วยเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะไปดูว่าตัวเองเนี่ยมีชื่ออยู่ไหมแล้วก็อยู่ในลำดับเลขที่เท่าไหร่นะคะตรงนี้นะคะก็จะมีกรรมการประจำหน่วยซึ่งทำหน้าที่อำนวยความสะดวกคอยช่วยดูแลอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะหลังจากนั้นเข้าไปที่หน่วยเลือกตั้งเข้าไปข้างในด้านข้างในนะคะโต๊ะแรกที่จะเจอก็คือกรรมการฝ่ายตรวจสอบสิทธิ์นะคะตรวจสอบบัญชีรายชื่อนะคะก็จะตรวจว่าบัญชีรายชื่อของท่านเนี่ยก็คืออยู่ตรงไหนลำดับเลขที่เท่าไหร่แล้วก็จะให้ลงลายมือชื่อนะคะให้ท่านเซ็นชื่อให้ตรงกับช่องของชื่อของท่านแล้วก็ตรวจว่าท่านมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยทั้งนายกทั้งสมาชิกไหมหรือว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งนายกแค่ประเภทเดียวนะคะก็จะก็จะส่งต่อไปในส่วนของกรรมการคนที่สองนะคะพอเราก็จะไปในส่วนของ กรรมการที่มอบบัตรเลือกตั้งนะคะ ตรงส่วนของกรรมการมอบบัตรเลือกตั้งเขาจะให้ท่านเซ็นชื่อนะคะที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งนะคะแล้วก็ก็เขาก็แบบก็จะส่งต่อไปอีกอีกคนนึงก็เป็นกรรมการฝ่ายมอบบัตรคนที่สองนะคะก็จะเซ็นชื่อที่ต้นขั้วก็อันนี้จะเป็นบัตรสมาชิกแล้วเขาก็จะพับบัตรทั้งสองใบเนี่ยให้กับท่านนะคะในส่วนตรงนี้เสร็จขั้นตอนท่านก็ต้องล้างมือทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะก่อนที่จะเข้าไปในคูหาเลือกตั้ง คูหาก็คือที่เป็นสีเขียวๆคั่นอยู่ข้างหน้าก็น่าจะคุ้นและคุ้นกันดีนะคะเข้าไปในคูหาเลือกตั้งท่านก็ไปทำเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายที่ทำได้นะคะก็คือเป็นแค่เครื่องหมายกากบาทและทำลงในช่องของที่ทำเครื่องหมายเท่านั้นนะคะถ้าหากท่านไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดเลยไม่มีใครถูกใจนโยบายไม่ชอบเลยนะคะท่านก็ทำเครื่องหมายอยู่ในช่องไม่ประสงค์เลือกผู้ใดนะคะก็ซึ่งเป็นอยู่ด้านล่างมุมขวานะคะหลังจากนั้นแล้วนะคะท่านก็นำบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบนะคะพับ แล้วก็นำมาหย่อนใส่หีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองเท่านั้นนะคะค่ะพับพับแล้วนะคะต้องหย่อนด้วยตัวเองแล้วก็หย่อนให้ถูกหีบด้วยนะคะในส่วนตรงนี้ซึ่งบัตรเลือกตั้งครั้งนี้นะคะสำหรับบัตรเลือกตั้งนายกจะเป็นบัตรสีแดงนะคะบัตรเลือกตั้งสมาชิกจะเป็นสีน้ำเงินเวลามาเราออกมาหย่อนเนี่ยทางอบตทางเขาจะจัดเอาไว้ว่าเขาจะทำเครื่องหมายให้เห็นชัดๆว่าอันนี้สำหรับกล่องเนี้ยสำหรับหีบหีบบัตรอันเนี้ยสำหรับเป็นบัตรเลือกตั้งนายกท่านก็หย่อนลงให้ถูกหีบนะคะอันนี้บัตรเลือกตั้งสมาชิกก็หย่อนให้ถูกหีบเช่นกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ
อยากให้ผอขยายความคำว่ากากบาทเพื่ออาให้ถูกต้องตามวิธี แล้วก็กากบาทแบบไหนล้นแบบไหน ถึงจะเรียกว่าเป็นบัตรเสียครับ
ค่ะ การกากบาทเนี่ยก็คือการที่เส้นสองเส้นเนี่ยตัดกันนะคะถ้าเกิดกรณีที่เส้นสองเส้นตัดกันแล้วอยู่ภายในกรอบนะคะอยู่ภายในกรอบภายในช่องที่สามารถที่กรรมการประจำหน่วยเนี่ยดูแล้วทราบว่าท่านประสงค์จะลงคะแนนให้กับผู้ใดอันนั้นก็คือนับเป็นคะแนนนะคะแต่ถ้ากาแล้วมันออกไปนอกช่องนะคะเราไม่ไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าท่านจะลงคะแนนให้กับผู้ใดอันนี้ก็ต้องตีเป็นบัตรเสียค่ะ